ครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟหน้าของ d-max all new ปี สองพันสิบห้า นะครับ มาดูวิธีการเปลี่ยนเลยนะครับ เป็น d-max all new ปี สองพันสิบห้า นะครับ รุ่นนี้นะครับ มาดูวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับ หลอดไฟหน้าต่ำหลอดไฟที่หน้ารถนะครับ ก็จะมี หลอดไฟหรี่นะครับ ตัวเล็กนั่นไฟหรี่ก็คือไฟหรี่ตัวนี้ก็คือไฟหน้า ตรงกลางก็คือตัวไฟสูงนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็คือไฟเลี้ยวนั่นเอง มาดูกันว่า จุดที่เราจะเปลี่ยนก็คือ ตัวนี้นะครับ หลอดตัวนี้ว่าเป็นรุ่นไหน บางท่านไม่รู้นะครับ อคอมเมนต์มา ผมก็จะสอนวิธีการถอดเปลี่ยน แล้วก็ดูว่าหลอดเป็นรุ่นไหนแบบไหน ตัวนี้ มันจะมืดๆหน่อยนะ จะไม่ค่อยเห็นนะครับ ต้องขออภัย ตัวนี้นะก็คือเป็นชุดหลอดไฟหน้าต่ำนะ ตัวนี้ วิธีการถอดก็ง่ายๆกดตัวนี้นะ กดตัวนี้แล้วก็เนี่ยถอดออกมาแบบนี้กล้องเข้าไม่ถึง เวลาถอดหลอดก็หมุน หมุนทวนเข็มนั่นเอง เนี่ย ก็จะถอดออกหลอด ถอดหลอดออกมาได้ หลอดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ หลอด อันนี้ก็คือไฟหน้าต่ำนั่นเอง ถ้าใครจะซื้อก็ดูมันจะมียี่ห้ออยู่นะครับ กล้องอาจจะไม่ชัด อ่า เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง เป็นยี่ห้อฟิลิปนะครับ เอช หนึ่ง หนึ่ง แอล แอล ตัวนี้ สิบสองโวลต์ ห้าสิบห้า วัตต์ จดไว้เลยนะครับ ถ้าใครจะซื้อรุ่นนี้นะครับ เป็นไฟหน้าต่ำของ d-max Isuzu All New ปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสองขั้ว สองเขี้ยวแบบนี้ โอเค มาดูวิธีการใส่นะครับ สังเกตตัวเขี้ยวตัวนี้นะ ตัวเขี้ยวล็อกตัวนี้ จะมี จะมีเล็กอยู่สองอันเห็นไหม แล้วก็จะมีตัวใหญ่ๆตัวหนึ่ง แล้วก็มาเปรียบเทียบ ก็มาเปรียบเทียบตัวนี้นะ จะมีช่องใหญ่กับช่องเล็กเห็นไหม เนี่ย กล้องอาจจะเข้าไม่ชัดนะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู ใส่ให้ตรงช่องใหญ่ เรียงๆลักษณะแบบนี้ พอมันเข้าแล้วก็หมุน หมุน หมุนตามเข็มก็จะดังคลิกแบบนี้นะ อันนี้ก็คือเข้าแล้ว เห็นไหม เข้าแล้ว โอเค แล้วก็มาเสียบเข้าให้มันดังกึกนะ เนี่ย ให้มันสุดมันจะดัง โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดู ไฟหน้า ไม่ต้องเปิดสวิตช์กุญแจก็ได้ เปิดรอบแรกมันจะเป็นไฟหรี่ บิดครั้งที่สองมันจะเป็นไฟหน้า นี่นะ อันนี้ไฟหรี่นะ อันนี้ไฟหน้า ตัวกลางๆจะเป็นไฟสูง เดี๋ยวผมจะ ปิดไฟหน้า เดี๋ยวจะพ่อไฟหรี่ดู อันนี้ผมปิดไฟหน้า เหลือเฉพาะไฟหรี่นะ อันนี้ฝั่งขวา อันนี้ฝั่งซ้าย โอเคนะครับ วิธีผมก็มาสอนวิธีการเปลี่ยนแล้วนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ